สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้นะคะ มาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วลองเช็คภาพเช็คเสียงนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับพี่กัลนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ที่เข้ามานะคะ 4 ขวบนะคะ น้ำหนัก 14.9 นะคะ มีวิธีไหนทำให้น้องน้ำหนักเพิ่มขึ้นไหมนะคะ กินข้าวดีไหม งดอาหารงดขนมขบเคี้ยวนะคะ 4 ขวบเนาะ 48 เดือน คิดเลขบางทีมึนนะคะ <laughs> หนักเท่าไหร่นะ 14.9 น้ำหนักน้องเขาอยู่ในเกณฑ์นะแม่ 14.9 12 12 4 48 ก็ถูกนะ <laughs> กลัวคิดผิดนะคะ น้ำหนักเขาอยู่ในเกณฑ์นะแม่ ไม่ได้ว่าน้อยหรือว่าอะไร น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์นะคะ ไม่ต้องกังวล คือต้องเข้าใจก่อนว่าอ่ะเดี๋ยวจะพูดเลย เพราะมันมีถามเรื่องน้ำหนักกันเยอะมากเลยนะคะ จะพูดก็คือเรื่องของน้ำหนัก คือขวบไปแล้วเนี่ย น้ำหนักเขาจะขึ้นน้อยลงนะแม่ต้องรู้นะคะ เพราะว่าบางทีแม่จะซีเรียสว่าอุ๊ยเดือนนี้น้ำหนักลูกฉันขึ้นมาแค่300 กรัมเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเครียดอะไรอย่างเงี้ย ไม่จะบอกว่า ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง เมื่อกี้ดูอยู่ อ่ะ มา จะพูดถึง 6 ความไม่รู้ สิ่งที่ควรรู้หรือความเข้าใจผิดของคุณพ่อคุณแม่เกี่ยวกับการกินแล้วก็น้ำหนักตัวลูกค่ะ ที่คุณแม่ควรรู้อะค่ะ 6 ข้อที่คุณแม่ควรรู้เลยเกี่ยวกับการกินของลูกน้อยนะคะ ข้อแรกค่ะ ความเชื่อที่บอกว่าเด็กอ้วน เด็กจ้ำม่ำจะเป็นเด็กแข็งแรง บางทีคุณพ่อคุณแม่รู้นะคะ แต่คนรอบข้างไม่รู้ ลูกตัวเล็กจัง ทำไมลูกผอมจัง เขาก็จะมองว่าโอเค เด็กอ้วน เด็กจ้ำม่ำก็จะน่ารักเนาะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เด็กที่แข็งแรงน่ารัก หรือว่าน้ำหนักปกติเนี่ย ไม่จำเป็นต้องอ้วนนะคะ คือหมายถึงว่าเด็กที่น้ำหนักปกตินะคะ แต่แข็งแรงมีพัฒนาการสมวัยนี่ดีที่สุดนะคะ เด็กอ้วน อ้วนเกินไปก็ยิ่งไม่ดีใหญ่เลยนะคะ เด็กอ้วนไม่ใช่บ่งบอกว่าเป็นเด็กแข็งแรงนะคะ น้ำหนักลูกแค่อยู่ตามเกณฑ์พอ ถ้าเราเป็นคนแบบดูตัวเล็ก พ่อตัวเล็กแม่ตัวเล็กลูกน้ำหนักตามเกณฑ์ก็จะดูเล็กๆ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจ ฝากบอกคนข้างบ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องพยายามยัดเยียดให้กินจนอ้วนจ้ำม่ำไปหาวิตามินอะไรมากิน หยอด DHA ดีไหมคะพี่กัลลูกไม่จ้ำม่ำน้ำหนักตามเกณฑ์แล้วอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้น้ำหนักไม่ตามเกณฑ์หยอดวิตามินเสริมอะไรต่างๆ ก่อน2 ขวบเนี่ยก็ควรให้คุณหมอเป็นคนแนะนำพี่กัลเคยไลฟ์เรื่องนี้ไปแล้วเนาะ เขาบอกความเข้าใจผิดในข้อที่2นะคะเข้าใจผิดคิดว่าลูกน้ำหนักน้อยเกินไปนะคะทั้งที่น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์เพราะว่าอะไร ไปเปรียบเทียบกับเด็กข้างบ้านไปเปรียบเทียบกับหลานอีกคนนึงสิ่งที่ควรทำก็คือดูอันนี้ค่ะ ดูกราฟการเจริญเติบโตอย่างที่พี่กันบอกยิ่งถ้าน้องน้ำหนักคลอดน้องคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักแรกเกิดน้อยอาจจะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์สีเขียวแต่ขึ้นค่อยๆไต่เส้นกราฟมาอย่างนี้ก็โอเคนะคะ ด้วยความเชื่ออันเนี้ยความเชื่อว่าเด็กอ้วนดีความเชื่อว่า ความเข้าใจผิดคิดว่าลูกน้ำหนักน้อยก็พยายามยัดเยียดให้ลูกกินนะคะ เลยทำให้ตอนนี้บ้านเราหรือประเทศไทยเนี่ยมีเด็กอ้วนอยู่ในบ้านอยู่ในประเทศไทยเนี่ยร้อยละ 15-20 เลยนะคะ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ ข้อที่3ค่ะ สิ่งที่ต้องรู้คือเด็กหลังอายุ1ขวบขึ้นไปจะสนใจการกินน้อยลงค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะสังเกตว่าทำไมลูกหนูวัย1ขวบลูกขวบนึงทำไมกินน้อยลงแล้วคะพี่การลูกไม่ค่อยกินข้าวเลยลูกไม่ค่อยกินนมเลย ขวบปีแรกเนี่ยเด็กจะกินเก่งเพราะว่า ช่วงแรกเกิดถึง1ปีจะเป็นช่วงที่เจริญเติบโตเร็วแรกเกิดถึง3เดือนเนี่ยเร็วเร็วแล้ว1ขวบแรกเกิดถึง1เดือนเอ้ยไม่ใช่แรกเกิดถึง3เดือนก็ถือว่า กินเยอะเจริญเติบโตเร็วนะคะถ้าเทียบกับ4เดือน หลังจากนั้นนะคะแรกเกิดถึง1ปีถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยเด็กจะเจริญเติบโตเร็วกินเยอะพอ1ขวบไปแล้วเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตช้าลงแล้วนะคะคือเหมือนจะกินน้อยลงนะคะความต้องการอาหารเนี่ยมันลดน้อยลงนะคะช่วงอายุ1ปีถึง10ปีนี้นะคะลูกจะกินน้อยลงโดยธรรมชาตินะคะ น้ำหนักที่ลูกควรจะขึ้นนะคะเมื่ออายุ1ปีไปแล้วเนี่ยน้ำหนักควรจะขึ้นโดยเฉลี่ยแล้วปีละ2กิโลกรัมเท่านั้นปีละ2กิโลกรัมนะคะ น้อยมากนะคะ2กิโลนะคะ2กิโล ถ้าคิดเป็นขีดเดี๋ยวเราไปคิดดูว่า เดือนหนึ่งขึ้นเท่าไหร่นะคะ โอเคไหมก็จะได้ไม่กังวลกันนะคะ ลูกกินน้อยลงสิ่งที่ต้องรู้เนี่ยคือเดี๋ยวจะบอก ข้อที่4คือข้อควรรู้เราควรจะรู้ว่าลูกต้องกินอาหาร ปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละวันเพราะว่าลูกคุณพ่อคุณแม่มักจะคาดหวังว่า ฉันทำมาขนาดเนี้ยถ้วยนึงเนี่ยลูกฉันจะต้องกินหมดพอกินไม่หมดกินน้อยก็จะคิดว่า ลูกกินน้อยทั้งที่เราทำมาเกินปริมาณอาหารที่ลูกต้องการนะคะ ทำให้เด็กกินไม่หมด เราต้องรู้นะคะโดยดูจากไหนคะพี่กันก็เล่มนี้อีกเช่นกันค่ะเราจะมีบอกว่ากินอะไรเท่าไหร่นะคะ เด็ก1ขวบขึ้นไปเนี่ยกินไม่ได้เยอะเลยนะคะกินข้าว ต่อวันนะ ต่อวันในเด็ก1ปีถึง3ปี พี่กันเห็นมีคนลูก1ขวบเยอะเนาะ กินข้าวแค่3ทัพพีค่ะ ข้าว3ทัพพีนะคะ ก็เฉลี่ยแล้ว มื้อละทัพพีนะคะ 1-3 ปีนะ ผัก2ทัพพีนะคะ เนื้อสัตว์3ช้อนกินข้าว นมเนี่ยใน1ปีไปแล้วเนี่ยนมกินแค่2แก้วนะคะ แก้วละ250 mcc อ่ะ เป็นไง น้อยไหม รู้สึกว่าน้อยเนอะ แต่กินแค่นี้พอให้กินข้าวนะคะ เห็นไหมว่าลูกกินไม่เยอะเลยนะคะ1ขวบขึ้นไปเนาะ จะได้ไม่กังวลกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรรู้ว่าเป็นเรื่องปกติที่เด็กอาจจะกินน้อยเป็นบางมื้อหรือบางวันค่ะ เด็กคนเดียวกันเนี่ยมีความต้องการอาหารในแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะ บางวันกินเยอะ บางวันกินน้อย เป็นเรื่องปกตินะคะ เอาจริงๆคือลูกพี่แกนก็เป็น อย่างวันนี้กินเยอะ เมื่อวานกินน้อย อย่าลืมว่าการออกกำลังกายหรือว่าการทำกิจกรรมของเขาเนี่ยค่ะ ถ้าเขาวันนั้นเขาทำกิจกรรมเยอะ ใช้พลังงานเยอะ เขาก็จะกินเยอะ อีกวันนี้เหมือนหมีจำศีล อยู่แต่บ้าน อ่านแต่หนังสือ ดูแต่โทรทัศน์ เขาก็จะกินน้อยลงนะ ถ้าอยากให้ลูกกินเยอะ อ่ะ โอเค พาไปออกกำลังกาย พาไปเล่นนะคะ ก็จะช่วยให้ลูกกินเยอะขึ้น อย่าคาดหวังว่าลูกจะกินเยอะทุกวันนะคะ ข้อที่6ค่ะ ความต้องการปริมาณอาหารของเด็กแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ นะคะ เพราะอะไร เพราะเด็กแต่ละคนนะคะ มีการใช้พลังงานที่แตกต่างกัน มีกระบวนการย่อยการดูดซึมอัตราการเผาผลาญของร่างกายของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเราก็อย่าไปกังวลนะคะ ว่าแบบ โอ้ยดูลูกบ้านนั้นสิ กินข้าวเป็นจานเลย ลูกเรานี่ 4-5 ช้อนพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวล ขอให้น้ำหนักขึ้นตามเกณฑ์พัฒนาการดีนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็โดยใช้ยึดหลักสมุดเล่มนี้นะคะ สมุดเล่มนี้นอกจากมีแรก 6 เดือนถึง 12 เดือนแล้วก็มีสำหรับเด็ก 1 ปีด้วยนะคะ อันนี้ลองไปดูกันนะคะ ใครยังเก็บไว้อยู่ไหม สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เล่มนี้เนาะ โอเคไหม ตอนแรกว่าจะไม่พูดแหละ <chuckles> แต่ว่าแปลกเนาะ ก็มีคนมาถามเรื่องน้ำหนัก พอดีเลยจังหวะเลยนะคะ ก็เลยได้โอเค ขอพูดนิดนึงนะคะ 9 เดือนไม่ค่อยกินข้าวนะคะ งดขนมขบเคี้ยว ให้กินเป็นเวลา ใช้การหยิบกินช่วย ให้ลูกหยิบกิน มีส่วนร่วมในการกินนะคะ จะใช้เมนูทดแทน ทำอาหารที่ แปลกๆหลากหลายนะคะ แล้วก็ใช้เมนูทดแทนก็คือพวกขนมปังเส้นแทนข้าว เขาอาจจะมีความสุขในการกินมากขึ้นนะคะ อย่าลืม สำคัญมากๆ ใครลูกกินข้าวน้อยค่ะ งดมื้อดึกหรือยัง ต้องงดมื้อดึกนะคะ โอเค ขอบคุณ 424 ท่านนะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณในการไลค์การแชร์ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาก็มาไลฟ์ตอบคำถามกันอีกนะคะ ฝากติดตามความรู้ดีๆหน้าเพจแล้วก็ YouTube พี่กันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ